วันนี้หัวจะแกะเจ้า Air 6 ครับผม แต่ว่าไม่ได้แกะกล่องรีวิวเหมือนชาวบ้านเขานะหัวจะแกะเครื่องดูข้างในชิ้นส่วนทุกชิ้นว่าเป็นยังไงบ้างพัฒนาแค่ไหนทุกคนอยากรู้ไหม มา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ผมนะครับวันนี้นะหัวจะมารีวิวเจ้า iPad Air 6 นะ แต่ว่านะผมรีวิวเหมือนชาวบ้านนี่ก็ธรรมดาไปหัวจะแกะดูข้างในทั้งหมดเลยนะผมนะแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่จะแกะเลยหัวไปอ่านสเปคหัวจะบอกเลยนะครับว่าหงุดหงิดมากๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารู้สึกว่า Apple หมดมุกนะในการผลิต Air 6 ตัวนี้นะแต่ว่าหัวก็เขาเรียกว่านะขอให้นะครับความคิดนะกับสิ่งที่เจอนะในการแกะข้างในเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเนี้ย Air 5 กับ Air 6 เนี่ยแตกต่างกันแค่ CPU ครับผมนะ CPU นะเป็น M2 ใช่ไหมกับ M1 แค่นั้นเองครับแล้วก็กล้องเนี่ยมาไว้ด้านข้างนะมันเป็นแนวนอนตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ ใช้ Apple Pencil Pro ที่แพงขึ้น คีย์บอร์ดที่แพงขึ้นนะเหมือนอยากจะขายของนะแต่ก็นั่นแหละก็อยากจะแกะดูข้างในเนี่ยเพื่อจะวิเคราะห์ว่าขอให้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงด้านในบ้างนะผมนะมันจะได้รู้สึกว่าเป็นสาวก Apple นะตัวจริงเนี่ยจะได้ไม่เสียใจนั่นเองครับอ่ะมาเริ่มก่อนเลยเดี๋ยวขอแกะกล่องก่อนเลย นะผมเพราะว่ารีวิวข้างนอกเนี่ยชาวบ้านเขาก็รีวิวไปหมดแล้วแหละ <laughs> นะผมหมดแต่ซ่อมบอร์ดนะผมอ่ะ แกะมาก็เหมือนเดิมครับผมนะ เหมือนเดิมรักโลกนะแต่ไม่รักเรา <laughs> รักโลกดีแล้วครับเพราะตอนนี้นะพวกอิเล็กทรอนิกส์นะพวกนี้นะทำให้ นะโลกร้อนนะทุกคนก็รักโลกก็ถูกต้องแล้วแต่ว่า รักโลกเสร็จก็อย่าให้รักเราด้วยครับขายถูกๆหน่อยนะผม user จะได้นะสบายบ้างนะ <coughs> ข้างในก็มีอะแดปเตอร์ขากลมนะขากลมตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานของนะประเทศไทยที่จะใช้แต่ว่าในความรู้สึกของผมเลยนะขากลมผมไม่ค่อยชอบชอบขาแบนมันแน่นกว่านะขากลมมาเสียบปุ๊บมันก็แก๊กก็แก๊กหลวมๆหน่อยนะผมก็นะเอาเป็นว่าแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ <laughs> สาย USB Type C นะผมเหมือนเดิมเลยสายถักนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะข้างในก็ เห็นเขาบอกว่าไม่แถมติ๊กเกอร์แล้วจริงป่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ใช่ไม่แถมติ๊กเกอร์แล้วไอ้ติ๊กเกอร์รูป Apple ที่ว่าทุกคนไปติดตู้เย็นติดรถนั่นน่ะไม่แถมแล้ว นะผม รักโลกครับผมประหยัด ดีมาก ฮะ กล่องไม่มีอะไรสาระสำคัญนะเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องเลย ตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็หยิบมา feel แรกเลยนะผมรู้เลยว่า นี่มัน Air 5 ชัดๆ Air 5 ชัดๆนะผมแต่ว่าพอมาสังเกตตัวกล้องที่อยู่ด้านข้างนี้ก็รู้ทันทีว่า Air 6 นั่นเองครับรุ่นใหม่ Type C เหมือนเดิมครับผมนะไม่เป็น Thunderbolt เหมือน iPad Pro ตัว M4 นะแล้วก็สแกนนิ้วด้านบนก็เหมือนเดิมเลยนะผมภายนอกกันว่าจับดูแล้วเหมือนเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งขนาดนะรู้สึกเลยว่ามันเพราะผมซ่อมบ่อยเดี๋ยวจะเปรียบเทียบ Air 5 กับ Air 6 ให้ดูด้วยครับภายในว่าแตกต่างไปแค่ไหนนะขอให้นะความรู้สึกของแฟนพันธุ์แท้คนนี้นะผมดูจากข้างในแล้วว้าวสักทีนะครับผมอ่ะ ตอนนี้ไม่ต้องรีวิวภายนอกเลยเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วนะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าไป let's go ก็ขอบคุณช่างยงมากๆครับผมนะครับที่มาแกะนะผม iPad Air 6 นี่ให้อย่างสวยงามเหมือนเดิมนะผมนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะไปประกอบให้สวยเหมือนเดิมนะผมให้ทุกคนได้ดูว่าช่างยงเนี่ยเทพแค่ไหนนะอ่ะเริ่มเลยนะผม อย่างแรกเลยครับตัวจอนะครับผมคิดว่านะครับใช้จอตัวเดิมเลยด้วยซ้ำครับผมแต่ว่าเปลี่ยนจากกล้องตรงกลางมาไว้ด้านข้างนะครับรูกระจกก็เลยเปลี่ยนไปนะผมอ่ะตัวจอนี่ไม่มีอะไรให้ว้าวนะก็ขอผ่านเลยแล้วกันครับสำหรับตัวจอ อ่ะข้างในนะครับ มาดูเลยครับอย่างแรกนะซึ่งมี detail หลายอย่างที่บอกโอเคเห็นแล้วก็นะรู้สึกดีขึ้นนะผมอย่างแรกคือตัวตูดชาร์จที่เสียบ่อยๆนะผมตัวตูดชาร์จตัวนี้นะครับเมื่อก่อนนะใน iPad Air 5 นะครับเนี่ยเปรียบเทียบไปดูเลยนะผมเดี๋ยวจะ insert ให้ดูพร้อมกันเลย ไม่มีซ็อกเก็ตแยกแต่ว่านะครับเขาใช้เทคโนโลยีของ iPad Pro นะผมหรือใน MacBook นะมาใช้ก็คือเป็นซ็อกเก็ตแยกครับเกี่ยวกับรูตูดชาร์จเนี่ยที่เสียบ่อยๆเวลาเกิดความเสียหายเนี่ยเขาก็จะได้นะเปลี่ยนเฉพาะรูตูดชาร์จได้ไม่ต้องไล่ทั้งแพนั่นเองครับผมอันนี้ก็ถือว่าทำมาได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ IC ครับผมนะครับรับชาร์จนะครับที่เสียบ่อยใน iPad Air 5 ตอนนี้นะครับได้เปลี่ยนไปนะครับผมเป็นของกูล iPhone 15 Pro Max A12 นั่นเองครับผมนะครับ ก็ตัวนี้มีโปรแกรมแยกมาด้วยนะครับซึ่งจากการชาร์จได้ดีขึ้นแต่ว่าความทนทานเนี่ยต้องลองมองไปนานๆว่าจะเสียไหมเพราะว่าใน iPhone 15 Pro Max ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับใช้มาผ่านมาปีกว่าระบบการชาร์จก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะผมอ่ะตัวนี้ก็ลุ้นต่อนะผมอ่ะ ต่อมาครับผมนะครับ เซนเซอร์ นะครับผมต่างๆเปลี่ยนที่นะครับอย่างเช่นนะครับ True Tone นะครับจากด้านบน2อันนะครับวางคู่กันเลยด้านบน2อันวางคู่กัน แล้วกล้องอยู่ตรงกลางเขาก็เปลี่ยนมาเป็นนะครับไว้ด้านบนอันหนึงแล้วก็ไว้ด้านข้างตรงข้างกล้องครับลักษณะแนวนอนอีกอันหนึงนะครับผม cover ตรงนี้นะครับทำให้จับหน้าได้ดีขึ้นในขณะที่วางนอนนั่นเองครับผมนะครับแล้วก็กล้องมาไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับเซนเซอร์หรือซ็อกเก็ตตัว จับการชาร์จของ Pencil ที่ connect กับบอร์ดทำได้ดีขึ้นครับผมนะครับตัวนี้เปลี่ยนจากซ็อกเก็ตแบบบ้านๆเลยเมื่อก่อนของ Apple เนี่ยครับทำมาผมว่านะตั้งแต่รุ่นเก่าที่ผมเห็น รุ่นแรกสุดที่ใช้ Pencil ครับ ลักษณะนี้มันเหมือนสายเทปในการตรวจสอบอุณหภูมิที่เป็นสายลวด2เส้นยื่นออกมาเนี่ยทำมาแบบไม่คิดเลยว่า Apple จะทำอย่างนี้นะในที่สุดครับผมจนถึงวันนี้นะครับเปลี่ยนแล้วครับดีใจมากๆครับเปลี่ยนเป็นซ็อกเก็ตแล้วก็ไปใส่แพรแล้วผมเห็นข้างในทีไรผมก็ขัดตานะแต่ตอนนี้ผมก็ขอบคุณนะผมที่นะเปลี่ยนสักทีหนึ่ง ต่อมานะครับตัว sink ของบอร์ดนะก็ใช้เหมือน iPad Pro เลยนะผมตัว sink ตัวขอบเหล็กตัวนี้ทำให้นะครับเครื่องมีความแข็งแรงมากขึ้น ตัวบอร์ดเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น ถ้าสมมุติเราตกกระแทกใช่ไหมไอตัวนี้เป็นตัวโครงสร้างเลยครับที่ทำให้นะ CPU เนี่ยไม่ crack ง่าย เพราะถ้าตัวขอบเนี่ยมันแข็งแรงเนี่ยครับเท่ากับบอร์ดจะงอได้ยากมากขึ้นนะผมเหมือนใน iPad Pro ที่พยายามงอ body นะแล้วก็งอยากนะผมอ่ะ มาถึงตัวที่ body นั่นเองครับผม body เนี่ยรู้สึกเลยว่า ในการดัดรู้สึกมันแข็งแรงมากขึ้น มันแข็งแรงมากขึ้นจริงๆนะครับผมจากตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยดูดิ ดูดิ นี่นะ นี่ แต่ว่าตัวใหม่ ผมว่าเขาทำวัสดุมาได้ดีมากขึ้นนะผมวัสดุไอตัวเนี้ยทำให้มันแบบมีมวลสารได้หนาแน่นมากขึ้น ในขณะที่นะผมน้ำหนักเพิ่มขึ้นแค่ 1 กรัมนั่นเองครับผมนะครับแต่ความหนาความอะไรทุกอย่างเท่าเดิมเป๊ะอ่ะ ตัวกล้องตัวสแกนนิ้วเหมือนเดิมเป๊ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะผมตัวลำโพงเหมือนเดิมเลยนะเท่ากับว่านะเปลี่ยนตำแหน่งบน IC นะใช้ IC ชาร์จที่แข็งแรงมากขึ้น ตัว NAND ใช้ BGA 315 ใน iPhone 15 Pro Max เหมือนเดิมนะผมแล้วก็ CPU เป็น M2 นั่นเองครับผมแรงมากขึ้นอาจจะประหยัดพลังงานมากขึ้นแต่ในสเปคครับผมนะแบตเตอรี่นะผมใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันเลยก็คือนะผมรหัสแบต เดี๋ยวผมอ่านให้เลยนะ A2742 เนี่ยอยู่ที่นะผม 7,600 กับ 6 มิลลิแอมนั่นเองครับผมซึ่งจริงๆก็คือใช้แบตตัวเดิมนั่นแหละนะผมอ่ะ ก็ผ่านไปกับการนะวิเคราะห์ภายในนะผมซึ่งที่พูดไม่เยอะหรือพูดมาเยอะแล้วก็ไม่รู้นะผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะผม เอาเป็นว่านะผมปีหน้าอยากจะให้ Apple นะ ผลิต Air 7 มาถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องออกดีไหม <laughs> อันนี้คือแบบเป็นสาวกนะผมเองรัก Apple มากๆเพราะว่าจริงๆผมมาทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าแบรนด์นี้นะผมซึ่งเขาออกในทุกครั้งหัวก็คาดหวังไว้จริงๆครับว่าจะเห็นอะไรแปลกใหม่นะผมเหมือนตอน Steve Jobs อยู่ แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้ทิมคุกมาเป็นผู้บริหารเนี่ยรู้สึกว่านะ Apple เติบโตมากกว่าตอน Steve Jobs แต่ ผมชอบวิสัยทัศน์ของ Steve Jobs ในการผลิตนะผม device พวกนี้มากกว่า เพราะว่าเขาทำให้เปลี่ยนแปลงโลกแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนเนี่ยได้มากๆนะผมนะก็นับถือทั้งสองท่านแล้วกันนะผมนะโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าสงสัยอะไรก็ฝากนะผมคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับอยากรู้เรื่องไหนเดี๋ยวให้เน่งกับยีนเนี่ยมาตอบให้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ครับผม YouTube Facebook TikTok และ IG อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ เดี๋ยวให้ช่างโยงประกอบสวยๆเลยนะผมแล้วก็นะผมลงให้ทุกคนได้ดู ไว้เจอกันในคลิปหน้าไปก่อนครับผม สวัสดีครับ